ว้าว ข้าวปุ้นขาว สะอาดสวยงาม ขาวเหนียวนุ่มดีดีพี่น้องมาเฮ็ดข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากินนำกันนะคะเด้อใส่พริกผงลงไปค่ะ ก่อนอื่น ก็ใส่น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วแต่แล้วแต่ความชอบเด้อค่ะเด้อใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่ต้มสุกแล้วลงไป แล้วก็จัดการคน นี่คือข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแล้วก็เก็บยอดกระถินอ่อนมากินกับ มีแตงกวากินกับด้วยค่ะ กินกับแตงกวาก็อร่อยถ้าใครมีผักลวกก็ผักกะหล่ำลวก กินกับก็อร่อยค่ะยายอ้อมียอดกระถินนี่ค่ะ เส้นอ่อนเหนียวนุ่มดีดีพี่น้องข้าวปุ้นร้านนี้เส้นเหนียวนุ่มน่าทานมากอืมเยอะมาก ยายจะกินหมดไหมเนี่ย เยอะมาก